สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดี FC ร้านพิเนตออดิโอทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันที่1นะครับ เช้าวันที่ 1 เดือนสิงหาคม 2565 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชม ตู้เบสนะครับเป็นตู้แฝดนะครับของช่างน็อตนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ต้องการนะครับตู้เบส 18 นิ้วนะครับเป็นตู้แฝดนะครับเข้ามาอยู่2ใบเมื่อวานนะครับผมก็เลยหยิบยกมารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเผื่อพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ต้องการยังหรือว่ายังมองหาตู้แฝด18 นิ้วนะครับของช่างน็อตมหาสารคามนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยงามนะครับตู้สภาพสวยงามสภาพตู้ 95% เลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการก็แวะเข้ามาชมได้นะครับใบละ 2,000 บาทนะครับสำหรับตู้เบสช่างน็อตมหาสารคามนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ท่านไหนที่ยังมองหาตู้แฝดนะครับไว้ใช้งานกันนะครับตัวนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ถือว่า สภาพ ไม่ผุไม่พองนะครับตัวนี้สภาพเยี่ยมนะครับ ไม้อัด 20 มิลนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับสำหรับ พี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ต้องการนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ 095-224-6497 แล้วก็ 087-421-7464 นะครับสภาพตู้ก็ถือว่า ยังดูสภาพที่ สวยๆนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตู้ของช่างน็อตนะครับเป็นสูตรโบวี่นะครับตัวนี้โบวี่นะครับคล้ายๆเทอร์โบนะครับด้านในนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ชื่อสูตรนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ สวยๆนะครับสภาพตู้นะครับดูด้านหลังนะครับโลโก้ด้านหลังนะครับ อันนี้สเปคคอนนะครับ สัตว์สีระเบิดนะครับ ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับตู้แฝดนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาใบละ 2,000 บาทนะครับมีเข้ามาอยู่2ใบนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นตู้แฝดของ N Audio นะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบแฝดนะครับของ N Audio นะครับมีอยู่1ใบนะครับตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับตู้แฝดนะครับมีอยู่2รุ่นนะครับ2แบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นของ N Audio นะครับแล้วก็จะเป็นของช่างน็อตนะครับมหาสารคามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ F-Hon นะครับของช่างอิด101นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการตู้ F-Hon นะครับมีอยู่5ใบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใบละ 1,800 บาทนะครับสำหรับตู้ F-Hon นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการหรือว่าชื่นชอบน้ำเสียงของ F-Hon นะครับ ใบละ 1,800 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับช่อง YouTube นะครับสำหรับท่านไหนที่เข้าไปรับชมในส่วนของ YouTube นะครับฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับที่ผมได้รีวิวทุกๆวันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ